สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ คุณครูก็จะให้เด็กๆทบทวนเรื่องความจริงกับข้อเท็จจริงของเรื่องราวในท้องถิ่นนะคะ และหลังจากนั้นเราก็มาทำแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะ ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่น การศึกษาค้นคว้าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีต บางเรื่องอาจเป็นความจริง บางเรื่องอาจไม่เป็นจริง ตามที่มีการตีความของคนในรุ่นหลัง เพราะคนในรุ่นหลังศึกษาและตีความเรื่องราวจากหลักฐานที่มีอยู่เท่านั้น เมื่อการศึกษาค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ คือการศึกษาจากหลักฐานที่มีอยู่ และขึ้นอยู่กับการตีความหลักฐาน นักเรียนจึงควรรู้ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงดังนี้ค่ะ ความจริง ความจริงคือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ว่าเป็นจริงหรือมีอยู่จริง เช่น ชุมชนบ้านเชียงเคยมีผู้คนอาศัยอยู่ในอดีต บนผืนแผ่นดินไทย เคยมีผู้คนอาศัยอยู่มาก่อน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ส่วนข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคือคำอธิบายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ว่าทำไมเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นจึงเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไร คำอธิบายดังกล่าว อาจมีความเห็นและแตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงต้องรวบรวมคำอธิบายเหล่านั้น มาเพื่อสรุปหาความจริงที่เกิดขึ้นในอดีต จะเห็นได้ว่า ความจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ส่วนข้อเท็จจริง คือคำอธิบายหรือข้อวิเคราะห์เกี่ยวกับความจริงนั้นๆ ข้อเท็จจริงที่เรารับรู้หรือวิเคราะห์ขึ้นอยู่กับข้อมูลหลักฐานที่มี หากมีการค้นพบหลักฐานข้อมูลใหม่ หรือมีการตีความหลักฐานข้อมูลใหม่ ข้อเท็จจริงหรือคำอธิบายเกี่ยวกับความจริงในประวัติศาสตร์นั้น ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างหลักฐานประวัติศาสตร์ที่แสดงความจริงกับข้อเท็จจริงกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 คนไทยอาศัยอยู่ในดินแดนประเทศไทยในปัจจุบันเป็นความจริง ส่วนข้อเท็จจริงมีการวิเคราะห์ว่า คนไทยได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนประเทศไทยมาตั้งแต่แรก หรือมีถิ่นฐานเดิมมาจากที่ใด ซึ่งจากข้อเท็จจริงนี้ทำให้เกิดกลุ่มแนวคิดต่างๆมากมาย เช่น แนวคิดที่ 1 แนวคิดที่เชื่อว่าถิ่นเดิมของคนไทยอยู่บริเวณเทือกเขาอันไต แนวคิดนี้เกิดจากข้อสันนิษฐานที่ว่า ถิ่นกำเนิดของมนุษย์อยู่บริเวณตอนกลางของทวีปเอเชีย คือทางตอนใต้ของเทือกเขาอันไต ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศมองโกเลีย บริเวณนี้ปรากฏร่องรอยของมนุษย์ตั้งแต่ประมาณ 100,000 ปีมาแล้ว และผู้คนเหล่านี้เป็นพวกผิวเหลืองหรือมองโกลอย ซึ่งคนไทยก็เป็นพวกผิวเหลือง ปัจจุบันแนวคิดนี้ไม่ได้รับการยอมรับแล้ว เนื่องจากขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือ และนักวิชาการได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ซึ่งได้ข้อสรุปว่า ถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยไม่ได้อยู่บริเวณเทือกเขาอันไต ด้วยเหตุผลหลายประการ อาทิเช่น ถิ่นกำเนิดแรกเริ่มของมนุษย์ไม่ได้อยู่ในทวีปเอเชีย แต่หลักฐานเก่าที่สุดพบที่ทวีปแอฟริกา และที่สำคัญคือ หลักฐานทางโบราณคดีที่พบในบริเวณเทือกเขาอันไตนั้น ไม่เกี่ยวข้องกับชนชาติไทย 2. แนวคิดที่เชื่อว่าถิ่นเดิมของไทยอยู่บริเวณตอนใต้ของจีน ทางเหนือของภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดจนรัฐอัสสัมของอินเดีย แนวคิดนี้เชื่อว่า คนไทยอาศัยอยู่กระจายกันไปตั้งแต่มณฑลกวางตุ้ง เรื่อยไปทางตะวันตกในมณฑลกวางสี ยูนาน กุ้ยโจว เสฉวน ตลอดจนรัฐอัสสัมของอินเดีย โดยอาศัยความเชื่อว่า มีผู้คนที่มีภาษาและวัฒนธรรมคล้ายกับคนไทย อยู่ทางตอนใต้ของจีนเป็นจำนวนมาก รวมทั้งพบหลักฐานจากบันทึกของจีนที่กล่าวถึงคนไทยสมัยแรกๆ หรือที่จีนเรียกว่าไต มาเป็นเวลากว่า 2,000 ปีแล้ว แนวคิดนี้ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบัน ด้วยเหตุผลหลายประการ อาทิเช่น บริเวณทางตอนใต้ของจีน แถบมณฑลกวางตุ้ง กวางสี ยูนาน กุ้ยโจว เสฉวน ในปัจจุบันยังมีชนหลายเผ่า คือ พวกไต พวกจ้วง ที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ ภาษา และวัฒนธรรมคล้ายกับคนไทย ตลอดจนมีลักษณะร่วมทางวัฒนธรรมคล้ายกันอยู่หลายอย่าง เช่น การไถนา การทำนา นาดำ การทดน้ำ การระบายน้ำ การสร้างบ้านใต้ถุนสูง ไม่สร้างติดดินเหมือนแบบจีน การสักตามร่างกายเป็นต้น ในปัจจุบันยังมีชาวไทยเรียกตนเองว่าไต อาศัยอยู่มากในเขต 12 ปันนา เมืองคุนหมิง มณฑลยูนาน และพวกจ้วงอาศัยอยู่ในมณฑลกวางสี ส่วนแนวคิดที่ 3 คือแนวคิดที่เชื่อว่า ถิ่นเดิมของคนไทยอยู่บริเวณคาบสมุทรมลายู บริเวณหมู่เกาะชวา แนวคิดนี้มาจากพื้นฐานความเชื่อที่ว่า คนไทยกับคนในหมู่เกาะอินโดนีเซีย คาบสมุทรมลายู และฟิลิปปินส์ มีความคล้ายคลึงกันหลายประการ เช่น มีหน้าตาเหมือนกัน มีรากภาษามาจากแหล่งเดียวกันและคล้ายคลึงกัน และจากการศึกษาโดยอาศัยความรู้ด้านการแพทย์ ได้มีการวิเคราะห์กลุ่มเลือดที่ได้จากการสุ่มตัวอย่างกลุ่มเลือดของคนไทยกับคนอินโดนีเซียว่ามีความคล้ายคลึงกัน จึงเชื่อว่าคนไทยอาศัยอยู่แถบศูนย์สูตรก่อน แล้วจึงอพยพขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทย เลยขึ้นไปจนถึงตอนใต้ของจีน แล้วจึงอพยพลงใต้มายังดินแดนไทยในปัจจุบันอีกครั้ง แต่แนวคิดนี้ไม่ได้การยอมรับ เนื่องจากเหตุผลไม่หนักแน่นเพียงพอ แนวคิดที่ 4 แนวคิดที่เชื่อว่า เดิมของคนไทยนั้น อยู่บริเวณที่เป็นประเทศไทยปัจจุบัน แนวคิดนี้เกิดจากการขุดค้นทางโบราณคดี ที่พบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์บนผืนแผ่นดินไทย มานานถึง 180,000 ปีมาแล้ว ดังได้พบเครื่องมือเครื่องใช้ อายุประมาณ 700,000 ปี และโครงกระดูกอายุประมาณ 10,000 ปี ของผู้คนสมัยโบราณในหลายจังหวัดของประเทศไทย เช่น พบโครงกระดูกที่ถ้ำพระ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ที่ถ้ำผีแมน จังหวัดแม่ฮ่องสอน พบเครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสี เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ เครื่องมือหิน เมล็ดข้าว ที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี แนวคิดนี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับในทางวิชาการ เพราะเหตุผลที่นำมาเสนอนั้น ขาดหลักฐานและไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ แนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของชนชาติไทยนั้น ยังไม่อาจสรุปได้ว่า ถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยอยู่ในบริเวณใด เนื่องจากข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทยมีน้อย แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี แนวคิดที่เชื่อว่าคนไทยอยู่ทางตอนใต้ของจีน มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด เพราะพบชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของจีน โดยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดตระกูลภาษาไทย ประกอบกับมีความเชื่อ และมีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับคนไทยในปัจจุบันมาก ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ในศิลาจารึกสุโขทัยกล่าวถึงการที่ผู้คนมีการเผาเทียนเล่นไฟ หรือจองเปรียง ซึ่งจองเปรียงเป็นพิธีอย่างหนึ่งของพราหมณ์ เป็นพิธีจุดโคมรับพระเป็นเจ้า จะทำขึ้นในวันเพ็ญเดือน 12 นะคะ การลอยพระประทีปซึ่งถูกตีความในสมัยปัจจุบันว่าเป็นประเพณีลอยกระทง ในปัจจุบันจังหวัดสุโขทัย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ส่งเสริมให้ประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัย เป็นประเพณีสำคัญประจำปี เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว มีการจัดงานลอยกระทงในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มีการจัดแสดงแสงสีเสียงที่มีตัวละคร นางนพมาศผู้ถูกเชื่อว่าเป็นคนคิดประดิษฐ์กระทงขึ้นมาเป็นคนแรก งานประจำปีนี้ได้รับการโฆษณาและสร้างความสำคัญว่าเป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟแบบสุโขทัย หรือย้อนอดีตประเพณีสุโขทัย นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงนั้น ในศิลาจารึกสุโขทัยไม่ได้กล่าวถึงประเพณีลอยกระทง ไม่ได้กล่าวถึงนางนพมาศ กล่าวแต่คำว่า เผาเทียนเล่นไฟ ซึ่งถูกตีความในภายหลังว่า เป็นพิธีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปทบทวนเรื่องความจริงกับข้อเท็จจริงของเรื่องราวในท้องถิ่นไปแล้วนะคะ คราวนี้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่ 26 เรามาดูแบบทดสอบท้ายบทที่ 2 กันนะคะ จะมีด้วยกัน 10 ข้อ 10 คะแนน เพราะฉะนั้นให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำนะคะ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ